โดยพร้อมเพรียงกัน นะโม ตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
โมตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังพันเต
อิมังพันเต
พุทธรูปัง
พุทธรูปัง
ติจีวราอานิ
จิตติวรานิ
ภัตตาอานิ
ภัตตานิ
สังฆทาอานานิ
สังฆทานานิ
สัปปริวาอารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยาอามา
โอโนชยามะ
สาธุโนโอพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมัง
อิมัง
พุทธรูปัง
พุทธรูปัง
ติจีวราอานิ
จิตติวรานิ
ภัตตาอานิ
ภัตตานิ
สังฆทาอานานิ
สังฆทานานิ
สัปปริวาอารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่ท่านพระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่ท่านพระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
พระพุทธรูป
พระพุทธรูป
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
ภัตตาอาหาร
ภัตตาอาหาร
เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
พร้อมของบริวาร
พร้อมปกของของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์
ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้า
แด่ข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า
ตลอดสิ้นกาล นานเทอญ
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุขอเชิญท่านได้ พี่น้องชายหญิงท่านใดสะดวกที่จะยืนถวายของก็ขอเชิญท่านยืนได้เลยนะครับ หลวงพ่ออยู่บนอาสนะอันควรแล้วดีแล้วเหมาะสมแล้ว ท่านอนุญาตแล้วไม่เป็นไรนะครับยืนได้ ส่วนพี่น้องท่านใดวันนี้เป็นวัน คล้ายวันเกิดของท่านหรือท่านอยากจะให้ พาครอบครัวมาให้หลวงพ่อเมตตาเคาะหัวอวยพรให้ หลังจากรับพรไหว้พระเสร็จแล้วก็ค่อยเดินขึ้นมา ที่หน้าเสือน้ำมันให้ท่าน
เอาพร้อมแล้วง่ายแก้วขึ้น ตั้งใจกรวดน้ำรับพรพร้อมกัน เยะ อาวาริวังอาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมังกิปเมวะสมิจจันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโตปนารโสยะตามณิโชติระโสยะตา สัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัส สตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาเสเดสเดจังวุตาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏ ตันติอายุวันโนสุขัง อา ลังชัยสิทธิตนังลาภังโสติ ภาพยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคัง พุทธิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว นัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทาโสติภวันตุเต
รับพระรัตนตรัยพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อะ ระหัง สัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุท โธ ภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอะภิวา
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ ส
สวากขา
วากขาโตภะคะวตาธัมโม
โต ภะคะวะตาธัม
ธัม
ธัมมังนัม
มังนัมมัสสา มิ สุปฏิปัน
สุปฏิปันโน
โนภคะวะโตสาวกังสังโฆ
ภะคะวะโต สา ว กสัง โฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนะมา
สาธุ
สาธุขอกราบอนุโมทนาบุญนะครับ
สาธุ สาธุ
เสร็จพิธีในการทำบุญถวายทานครบไปแล้ว
ทำบุญ
ปฏิคันหาตุ
ถวายสังฆทาน
อัมหากัง
ผ้าไตรจีวร
อารัสสะ
ถวายอาหารเพล
ตายะ
ให้หลวงพ่อเรียบร้อยแล้ว
อายะ
เราก็จะไป เลี้ยงอาหารเต่านะครับผมแล้วก็กลับบ้านเลยนะครับวันนี้มาสายหน่อยนะ เอาภารกิจในการทำหมูปิ้งยังไม่เสร็จง่ายนะครับวันนี้ก็เลยมาสายหน่อย ไปแล้วก็ไปเลี้ยงเต่ากันเลยครับ